เอามา เอามือมาน้องบีดิน เกมแล้วนะ ตามนั้นนะหมัดเกมนะน้อง ตามนั้น เดี๋ยวแค่นี้เองกะ แค่นี้เอง เดี๋ยวดำเนินการเสร็จพากลับจบ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง แค่นี้ถ้าการให้ความร่วมมือผมก็ไม่ดำเนินคดีอ่ะ
ให้ใส่เสื้อก่อนได้ไหม
ไม่เราก็เข้าเข้าใจแต่ว่าคือแบบ
คือเขายิงมาแล้วอะครับ ทีนี้เรารอแล้วเรารอมาให้อาทิตย์นึงแล้วอ่ะนั่งนั่งลุกขึ้นนั่ง
ไม่ต้องตกใจ
เอาอย่างนี้เอามานั่งนี่
ไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราเออเรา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 ใจเย็น
มามาตรงนี้มา ไม่เนี่ยมามาก่อนมาก่อน
ผมลองผู้กลับ ผมลองผู้กลับนะเอานั่งลงมา
นั่งมึงนั่งก่อน
กองปราบนั่งนั่งเอานั่งลง
นั่งลงก่อน
ไม่
อ่ะ
แสดงหมายหมาย
ให้ยุทธ
เอาหมายค้นมาให้หมายจับมา
บอกพิยุทธบอกพิยุทธเอาหมายค้นแล้วก็หมายจับอยู่ในซองเดียวกัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก้าค่อยนะ
เอาพี่ยุทธอยู่นี่โอเค
อันนี้เราชื่อมัดไหม
ใช่ครับ
อ่า นี่บีดิน พี่เนี่ยนะครับกองปราบตำรวจกองปราบ
ครับ
รู้จักนะกองปราบปรามเลยนะ
โจโจ
หน่วยหลัก
หมายหมายอยู่อยู่บนรถสีขาว
เปิดเปิดประตูหน่อย
พี่เนี่ย
ไม่
ก็
หมายอยู่บนรถสีขาว
เอามาแล้ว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 
เชื่อว่าเราอ่ะเออก็บริสุทธิ์ใจจะมอบตัว
รถสีขาวไปด้านในบ้าน
ครับผม
อยู่แล้ว
ในบ้าน
คือผม
ถูกไหม
วางอยู่หน้าบ้าน
บริสุทธิ์ใจมอบตัว
อ่าทีนี้เนี่ย พอหลังเกิดเหตุเนี่ย ใช่ไหมก็น้องให้กำนันติดต่อมา พี่กองปราบเราก็ให้โอกาสว่า อ่า เดี๋ยวมอบตัวนะ ถ้าน้องไม่มอบ ก็เจตจะอะไรพี่ไม่ว่า
ไม่อยู่
ว่าทำไม่ทำพี่ไม่ว่านี้แต่นะ
ครับผม
แต่ว่าในส่วนตรงเนี้ย พี่จะดำเนินการจับกุมตามหมายจับก่อน
ครับผม
นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้น้องดูหมายจับ
คือ
โอเค
นะเออ
เขาอะคือ
ตามนั้น
เพราะว่ารอรอรอพวกทนาย
อืมอืมเข้าใจไม่เป็นไรเออเออเราไม่ไม่เกี่ยวเรา
อ่ะมาเดี๋ยวพี่ให้ดูเลย ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะ
นะ เราไม่ต้องไปยุ่งในนี้นะเรื่องคดีก็
พี่พันตำรวจโทกนิสรนะ
ครับผม
รองผู้กำกับกองปราบ
แล้วเราเรารู้ใช่ไหมว่าเขาก่อเหตุมา
นะครับ น้องทั้งสองคนเนี่ยนะมีหมายจับของศาลจังหวัดนาทวีนะควรมีดตรงนั้น
ครับผม
นะ โดยเป็นหมายจับเอาของเราก่อน เราชื่อธนัท
ครับพี่
บัตรประชาชนอยู่ไหน
ไม่พามาเลยครับ
ธนัทใบสนิจำเลขสิบสามหลักก็ได้ไหม
ครับผม หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์อ่าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์อ่า อะไรต่อ
หนึ่ง
ก็ไม่เกี่ยวหรอกอืม
อ่า หนึ่ง
กฎหมายมันไม่รอ
อะไรเอาใหม่เอาใหม่
หก หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
อ่า อ่า
ห้า
อ่า
ห้าห้าห้าสองเจ็ดห้าหนึ่ง
ห้าสอง อ่าเจ็ดห้าหนึ่งตรงกันนะ ชื่อธนัทนะใบสนิอ่าพี่เอาหมายจับของศาลจังหวัดนทวีลงวันที่สิบตุลาหกห้านะที่ห้าเจ็ดเจ็ดทับหกห้านะ
ครับผม ครับผม
ให้อ่าหมายเนี่ยให้ถึงผู้กับควรมีดนะแต่ไม่มีอำนาจตำรวจมีอำนาจจับนะตามหมายนะครับ
ครับผม โอเค ครับ
ให้จับกลุ่มนายธนัทใบสนินะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีอาวุธปืน
อะไรตองเลยเหรอพี่
โดยไตร่ตรองด้วย อันนี้เป็นข้อหาที่ทางโรงพักเขาพิจารณาแต่ไอในเรื่องของข้อเท็จจริงน้องอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองหรือไม่ได้ทำอันนี้พี่
อ๋อครับครับ ครับผม ใช่ใช่
เคลียร์ก่อน
เนี่ยเดี๋ยวพี่ถอดให้เลย
ไม่ มึง
ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยถอดให้เลยเนี่ย
ครับครับไม่คือผมไม่อะไรอยู่เลยเพราะว่าเพราะว่าในผมผมจะเป็นหมอบขนาด
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวถอดได้เลย
ยังเลยไม่มี เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ไม่ไม่แล้วกุญแจ
กุญแจมีไหม
กุญแจ
กูแนบไหมกูแนบกูแนบกูแนบ
กุญแจลูกกุญแจ
คุณแน่คุณแน่คุณแน่
มีแต่ตัวแม่ไม่มีลูก
แล้วแล้วปืนไปไหน
ปืนไหนปืน
เอาดีๆฮะ
เมื่อไหร่พี่ เมื่อไหร่
ทิ้งแล้ว
ทิ้งไปไหนทิ้งไปไหน
บอกไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่พอกันตายเดี๋ยว
เขา
ของร้านเป็น
โล เด็กกูโลมัดเนี่ยมึงนี้คืนนั้นให้ใครพามาส่งมึงเดี๋ยวก่อยคุยกัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยอะไรนี่เล่น
กูโลมัดมามึงไปนอนไหนมาก่อน
พวกทีไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
ไม่
มึงไปทางไหนกูโรมัดนี่
ผม
มึงมาทางสิงหานครก็ย่อออกมึงไปนอนไหนมาก่อน แล้วมึงไปโยที่ไหนมามึงไปกอลันตามา
เสื้อวันนั้นไม่เอา
มึงมาโยนี่ตั้งแต่วันไหนกูโรมัดนี่
โดนลงไปเหรอ
ครับ
เสื้อผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
มาชี้
เอาเอามา
จะใส่ตัวไหน
ฮะ
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
อัพเสร็จแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวได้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 ไปไปโรงพักไปโรงที่โรงพัก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวในในรถตู้
ในรถมีในรถ
ไม่ไม่ใส่คุมไม่เหรอไม่ไม่น้องน้องน้องเอา
มีทุกอย่างยังไม่ลูกกุญแจ
น้องเอาเสื้อตัวไหน
ของร้าน
ของร้านเหรอ
เอาอะไรมามังนี่ปลา
โอเวอร์ตัวนี้แหละ
ปลาเบียร์มาเนี่ยมัดมัดปลาเบียร์แล้ว
ปลาเบียร์แล้ว
มัดเอาแล้วมา
ไม่มีไม่มีเลย
ไอ้นี่ตัว
ไปคนที่ของบ้านเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไร
ของร้านของร้านสองอย่างเลย
ของร้าน
เอาถือไปก่อน
ของร้านนี่ตัว
มีของร้านสองคนเนี่ยเหรออ๋อได้ได้ได้
ไม่ของร้าน
แต่ว่าเราใช้อ๋อโอเค
ใครใช้ของมันนี่เครื่องนี้เครื่องนี้หัวเว่ยเลย
ก่อนนี้คือคือเขา
อันนี้ น่าจะอันนี้
ไอ้ตัวนี้อ่ะโอเค
คือนี่รับ
คืน
ไม่ไม่พี่
ไม่เดี๋ยว
ไม่ใช่
ในเสื้อได้ได้ไปฉีดก่อน
แล้วของเราของไหนที่เอามาจาก
อันนี้อันนี้อันนี้
จากจากไหนครับพี่
เอาก็บอกกูดิกูไม่รู้เอา
เตียงรีสอร์ทเหรอ
อันเดียวอันเดียวเอาอันนี้
เอาเสื้อก่อนนี่เสื้อเอาเสื้อ
เอาเสื้อตัวไหนเสื้อตัวไหนเอา
ในเสื้อไหน
เสื้อตัวไหนเอา
อันนี้อ่าไป
เอาใส่คลุมไปก่อน
ใส่คุ้มไปก่อน
ไปนอนกับเมียสองคืนไหนวันที่สิบเอ็ดมามากลางคืน
ไม่นอนเดียว
ไม่นอนเดียว
รุ่นไปก่อนนะเดี๋ยวใครให้
รูป
ตัวนั้นตาใหญ่นะ
ไอ้โหลเฮ้ยอันนี้
เสื้อไหน
ดูเราไม่มี
อันนี้อันนี้อันนี้บอกดู
ไม่ผมเอาใช้
ที่นี่เหรอ
เอออ่า
คือผมผมกลัวกับเขาพี่เลยใช่ไหม
อ่า
คือผมคือว่าเขามันสดอะไรแบบนี้
อ่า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 
ผมกาใหญ่ไม่ว่า
อ่าอ่าใช่
คือกับตำรวจเขาเขารู้จักไง
อืมอืม
ผมก็เออแบบกลัวใช่ไหมล่ะเขาเล้งกันมานี่ว่าเอออีโอมเรา
อ๋อ อ๋อมาเลี้ยงพนันเหรอ
ทั้งทั้งที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดคือผมอยู่เฉยๆอย่างไร
อ่าถึงมาเลี้ยงกับเราพนันใช่ไหม
ใช่งั้นผมชวนมันไปซื้อไก่ที่ร้านนั่นแหละพี่ร้านแล้วไก่มันเก่งแล้วก็เอาไปบอกเขาพอดีแล้วก็เขาด่าผมบางเดียวด่าว่ะ
อ่า อ่า อ๋อดาตอนนั้นเลย
คือเขาขี่รถมาบอกผมบอกผมพอดีตอน
บังเอิญเหรอ
ครับ
อ๋อมึงไม่ได้แบบมาแต่บ้านแต่ตะลิงชันนูแบบครับมาเผื่อยิงนี่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ครับ
มึงบังเอิญพอบกัน
ครับ
ถึงไอ้นี่
คือใน
คันทับ
ไอ้นั้น.